กลับมาพบกับรายการช่อง YouTube ข่าว channel thailand นะครับ คืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ กรณี ดินทรุดตัวนะครับ หน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลครับ ด้านถนนสามเสนนะครับ ซึ่งได้มี ข้อมูลการยืนยันมาเพิ่มเติมนะครับว่า สนสามเสนนะครับ ได้มีข้อสรุปนะครับ จากทางผู้กำกับและ ผู้ว่ากทมนะครับ ได้มีข้อสรุปความเห็นร่วมกันนะครับว่า โครงสร้างนะครับใต้อาคารเสาของสถานีตำรวจสามเสนนะครับ มีโอกาสเสี่ยงที่จะทรุดตัวลงมาครับ จึงได้มี คำสั่งนะครับ ให้รื้อถอนสถานีตำรวจออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้วางแผนนะครับ เริ่มลงมือทำนะครับ ถ้าว่าจะใช้เวลารื้อถอนอีกไม่นานนะครับ ทางช่อง YouTube ข่าว channel thailand ครับ จึงมาอัปเดตสถานการณ์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ คืบหน้า สถานเจ้าหน้าที่นะครับ โรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะครับ และเจ้าที่ ก่อสร้างนะครับ ซึ่งณตอนนี้ได้นำทรายนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ลงไปถมใต้ดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเทน้ำปูนนะครับลงไปนะครับ และเร่งดำเนินการซ่อมท่อประปานะครับ แล้วก็จุดที่เสี่ยงนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาสองวันนี้นะครับ มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งตรงนี้ มันจะลำบากในเรื่องการทำงานนะครับ ทางเจ้าที่เขาตรงนี้เขาจะเฝ้าระวังแล้วก็ มีความเสี่ยงสูงนะครับ ที่ จะทำให้ดินรับน้ำมาก แล้วก็ทำให้ ดินนั้นสไลด์ นะครับ แล้วก็เกรงว่าจะมาทับคนงานนะครับ ซึ่งลงไปทำงานอยู่ในใต้ดิน นะครับ แล้วก็พวกแมคโครนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมใดนะครับ ทางช่อง YouTube ข่าว channel thailand นะครับ จะรีบ ขออภัยครับท่านผู้ชมจะรีบอัปเดตนะครับ สถานการณ์เพิ่มเติมนะครับ ที่จุดที่เกิดเหตุนะครับ ให้ท่านประชาชนทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ และแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ของทางช่อง YouTube ข่าว channel thailand นะครับ ได้รับทราบสถานการณ์นะครับ ท่านใดครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ข่าว channel thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย